ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับ ที่นี่คืออำเภอขลุงเป็นสวนทุเรียนครับ มีมังคุด มีเงาะ แล้วก็มีทุเรียนครับ Hello everyone, we are at Chanthaburi province in the durian garden. เราไปชมสวนทุเรียนกันครับ We walk around the durian garden. Let's go.
ทำไมอยากขยับ จะทำให้มันเพื่อ
เฮ้ยน้องแม็ก
เอาวางสิ เออไปถือที่หลังนะ โอ๊ยจะนูนเดี๋ยวรอก่อน
ที่หลานๆผมขับรถมอเตอร์ไซค์มาเพื่อที่เอาเข่งครับ เป็นการเก็บทุเรียนต้องมีการเตรียมอุปกรณ์มารองรับทุเรียนครับ ที่สวนมีทุเรียนพันหมอนทองกระดุมและนกกระจิบครับ แต่ละพันธุ์มีสีมีกลิ่นและรสชาติแตกต่างกันครับ ต้นทุเรียนนี่เอาใจยากครับ มีโรคหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับทุเรียน มีโรคท็อปทำให้เปลือกภายนอกครับ เป็นสีน้ำตาลหรือเน่า แล้วก็เน่าไปถึงภายใน มีโรครากเน่า มีโรคเชื้อราครับ มีหลายอย่าง ส่วนการกินทุเรียนครับ ต้องมากินแบบสุกๆ แบบธรรมชาติในสวนครับ รสชาติดีมาก กรอบนอก อร่อยหวานมัน กลิ่นไม่แรงครับ ถ้ากินไปแล้วจะลืมรสชาติที่เคยกินมาครับ